โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีครับผมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนก็สำหรับน้องไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะครับผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่ในเว็บนี้เลยนะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็ง่ายๆนะครับผมด้านบนจะเป็น user นะครับผมรหัสผ่านแล้วก็เยียรหัสผ่านนะผมแล้วก็กดสมัครครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับจำไม่ได้ด้วยแค่นั้นนะทุกคนทางด้านบนนะครับผมจะมีโปรโมชั่นขึ้นอยู่นะครับผมเป็น pop-up เนาะนะครับผมก็เติมครบหนึ่งเก้าเก้านะผมรับคูณสองนาทีนะทุกคนก็เติมหนึ่งเก้าเก้าแล้วผมก็จะได้ อ่าสามร้อยกว่าเพชรนะทุกคนไอ้สามร้อยเพชร สามร้อยกว่าเครดิตนะทุกคนนะฮะอ่า สามร้อยเก้าสิบแปดเครดิต ก็รับคูณสองไปแล้วก็สามารถซื้ออื่นได้ด้วยนะตอนนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ โอเคก็เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเอาเป็นหมวก F แล้วกันนะทุกคนก็ใครอยากได้หมวก F เนี่ยผมก็ มาดูนะว่าพี่จะได้จริงหรือเปล่าครับทุกคนนะไปดูวิธีการเติมโค้ดครับเติมโค้ดก็ด้านบนเลยนะคะทุกคนหรือไม่ก็จะเป็นอยู่ในมือถือที่อยู่ทางด้านขวา นะครับ โอเคสำหรับวิธีการเติมโค้ดแบบนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบนี้เลยนะทุกคนก็ใส่ตามที่ได้เลยนะผม เอ เอฟ อี สี่ห้าเจ็ดนะทุกคน เอ เอฟ อี ขีดสี่ห้าเจ็ดนะทุกคน พอเสร็จแล้วผมปึ้งเรียบร้อยครับผมสำหรับใครที่ใส่ไม่ได้แนะนำให้สมัครใหม่นะทุกคนให้สมัครใหม่นะครับ โอเคมาดูที่บริการนะผมก็เดี๋ยว มันเก้าสิบเก้าเนาะพี่มีแค่สิบเองเดี๋ยวพี่ไปเติมแป๊บหนึ่งนะวิธีการเติมเงินแบบนี้ก็จะเป็นการเติมมาสองขวัญนะครับใครที่เติมมาสองขวัญไม่เป็นนะผมก็นะครับดูคลิปตรงนี้นะผมเนี่ยมันจะมีสอนอยู่นะทุกคน นะฮะแล้วก็อันนี้ได้เลยครับทุกคนนะ โอเคทุกคนนะตอนนี้นะผมพี่ก็เติมมาเรียบร้อยทุกคนนี่ฮะหนึ่งร้อย point นะทุกคนนี่ครับผม เดี๋ยวเรามาจัดกันนะทุกคนนะนี่ฮะบริการ หมวก F นะทุกคนลุ้นกล้ามทองปืนเจ็ดลุ้น ไอดีติดเพชรด้วยทุกคนอืม เป็นไอดีเออไอดีติดเพชรนะครับ โอเคผมก็ได้มาแล้วสำหรับไอดีหมวก F นะผมก็นี่ครับก็เป็นไอดีแล้วก็ password ครับผมอยู่นี่เลยนะครับ อ่า โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูในไอดีอะไรดีกว่าครับผมว่า มีอะไรบ้างคุณนะไปดูในไอดีกันเลยดีกว่าครับ โอเคทุกคนนะผมตอนนี้นะผมก็อยู่ในไอดีไปเรียบร้อยแล้วผมเป็นหมวก F นะครับผมหน้ากากไฟครับผมการทองนะผมหมัด บูยานี่ครับผมหมัดงูนะครับ แล้วก็กางเกงนะครับจะเป็นกางเกงพี่ตูนด้วย นี่ฮะโคตรตึงฮะ ตึงจัดตึงจัด แล้วมีปืนแอคด้วยมีปืนแอคด้วยนะทุกคนมีปืนแอคด้วยนะครับนี่ นี่ฮะแอคเลยครับผม สกานะครับผมเลเวลเจ็ดนะครับผม นี่สกาเลเวลเจ็ดครับ โคตรตึงนะโอเค อ่านี่ฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะผม นี่ฮะ สำหรับใครที่อยากได้ไอ้หมวก F แบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองไปจัดกันนะทุกคนอืม นี่นะ <coughs> โอเคก็ประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าผม